สวัสดีวันสงกรานต์กันด้วยนะครับ สงกรานต์ปีนี้ไม่ได้ขี่ออกไปเที่ยวไหนเลย จอดอยู่บ้านอย่างเดียวนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการแก้ไขปัญหาครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับ เจอกับปัญหา เวลาขี่รถไปแล้ว แผงคอช่วงจับโช้คหน้าดังเสียงดังออดออดแอดแอดนะครับ ผมมีวิธีการแก้ไขมาฝากกันนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเจอมากับตัวเองนะครับสำหรับอาการรถที่จะแสดงให้เห็นนะครับ ก็จะเกิดเสียงดังช่วงแผงคอด้านบนหรือไม่ก็ด้านล่างนะครับ เวลาเราขี่จะมีเสียงดังออดแอดออดแอดนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ก็คือว่าให้เราเปิดน้ำใส่ยางนะครับ เอาน้ำมาครับมาฉีดบริเวณนี้เลย แล้วก็ฉีดบริเวณหน้ารถแผงคอนะครับ แล้วก็ลองเอาไปขี่ดูครับว่าอาการหายไปหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าอาการเสียงดังที่แผงคอยังไม่หายอีกนะครับ วิธีที่2ครับ ให้เรามาคลายน็อตตรงนี้นะครับ น็อตจับแผงคอคลายให้หลวมเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ มาคลายน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับสองฝั่งครับซ้ายขวานะครับ แล้วโช้คตัวนี้มันจะขยับตัวครับ เลื่อนขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ และแกนคอตรงนี้นะครับ มันก็จะสูงตัวขึ้นนะครับ เพราะว่าเราคลายน็อตจับตรงช่วงนี้ไปนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับไขน็อตจับหกเหลี่ยมสองฝั่งซ้ายขวาให้แน่นนะครับ แล้วก็มาคลายน็อตตรงนี้อีกทีหนึ่งระดับโช้คข้างหน้าเรา มันจะลดลงมาเหมือนเราโหลดนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับจับน็อตด้านบนนะครับ ซ้ายขวาให้แน่นอีกทีหนึ่งแล้วก็ขันน็อตจับแผงคอตรงนี้ไม่ต้องแน่นมากนะครับ แค่ให้พอตึงๆมือเนาะแล้วก็ให้เราลองเอาไปขี่อีกนะครับ ว่าอาการหายไปหรือเปล่า ถ้าโดยส่วนมากอาการจะหายไปตั้งแต่เราแก้ขั้นตอนที่2นะครับ แต่อีกขั้นตอนหนึ่งครับ ถ้าเราทำขั้นตอนแรกกับขั้นตอน2แล้วยังไม่หายนะครับ ให้เราทำขั้นตอนที่3ครับ หายแน่นอน เพราะว่าผมเคยเจอมากับตัวแล้วก็เพิ่งทำหายไปนะครับ ให้เรานะครับ มาคลายน็อตตรงนี้ครับ น็อตเพลาล้อหน้านะครับ คลายให้ไม่ต้องแน่นมากนะครับ แค่ให้พอตึงๆมืออยู่นะครับ แล้วก็ให้เราหาแม่แรงนะครับ มายกตรงนี้เลยครับ ยกใต้ท้องรถขึ้นเลยนะครับ ให้หน้ารถลอยขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เราคลายน็อตแผงคอเหมือนเดิมครับ คลายน็อตแผงคอ แล้วก็คลายน็อตหกเหลี่ยมจับโช้คทั้งด้านบนและด้านล่าง ทั้งสองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ให้เราปรับระดับโช้คใหม่ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ให้เราจับน็อตแผงคอนะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ขันน็อตแผงคอให้แน่นครับ อาการนี้นะครับหายแน่นอนนะครับ ถ้าหากใครทำทั้ง 3 ขั้นตอนนี้ แล้วอาการดังที่แผงคอไม่หายนะครับ ผมแนะนำเลย เอาเข้าศูนย์หรือว่าเอาไปให้ช่างทำนะครับ แต่ว่าผมเจอมากับตัวแล้ว ผมทำ3ขั้นตอนเนี้ยหายนะครับ วันนี้ก็มาแชร์วิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนทราบนะครับ ว่าให้แก้ไขเบื้องต้นด้วยตนเองก่อนได้นะครับ